งี้มีคำถามไหมถูกแซวไหมพอคนพิการมีลูกงี้
เราไปตัดสิน เชื่อมีแล้วมันเหี้ยมันเหี้ยมากๆด้วยพูดตรงๆว่าเขาเหี้ยมากคือเพื่อนเราเนี่ย เขามีลูก แล้วเขาก็โดนคนข้างบ้านถามว่าเฮ้ยนั่นใช่ลูกมึงจริงๆหรือเปล่าไอ้ที่คนถามแบบนี้แม่งเหี้ยมากเลยนะ
เออ อืม
อันนี้คือเขาตัดสินคนอื่นไปแล้ว
อืม
คือไม่เข้าใจว่า เขาไปเอาข้อมูลชุดไหนมาก็ไม่รู้ เขาเดินไม่ได้แต่ว่ากระดอเขายังอยู่มึงเข้าใจไหม <laughs> คือความหมายมันก็ง่ายๆอ่ะคือ
มันคือการดูถูกกันเลยนะว่าคุณทำลูกไม่ได้
ใช่ ดูถูกไม่เท่าไหร่
ลูกชู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ตัดสินอีกว่า แฟนเพื่อนกูเนี่ยแม่งแบบเป็นคนที่ไม่ดีไปด้วยนะเว้ย
อืม
แต่จริงๆแล้วคือลูกมันมีเซ็กกันมันรู้สึกมันน้ำแตกได้
อืม อืม
คือนี่แหละปัญหามันก็อยู่ที่ว่าก็ไอ้เพราะสังคมเราเนี่ยแม่งไม่ได้มีข้อมูลห่าเหวอะไรเลยเว้ย
อืม
วะที่จะอธิบายเรื่องเซ็กเรื่องเพศเรื่อง การเอากันของคนพิการว่ามันสามารถเอาได้นะเว้ยมันมีได้
ครับ ซึ่งถือว่าหนักเหมือนกันนะแบบได้ยินแบบนี้บางคนอาจจะทะเลาะกันได้เลยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ มันก็เคืองเลยไงมันก็จะทะเลาะกันไง ก็ถูกไหมล่ะ
อ๋อ
<chuckles>